วันนี้จะมาใช้ทุนหนึ่งร้อยเหรียญเหมือนเดิมในการเทรดก่อนนอน ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่ม วันที่เจ็ดนะ เป็นวันศุกร์ ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ย ตลาด Forex เขาจะหยุด จะไม่มี จะมีแต่พวก คริปโตนะ คริปโตเคอเรนซี ก็อันนี้ตอนนี้เทรดทองอยู่ ตอนเปิดคลิปมาจะบวกอยู่สองเหรียญ เพราะว่าตอนเทรดไม้แรกอ่ะ อัดไม่ทัน จริงๆอัดไปแล้วไอ้ตัวหน้าจอมันขึ้นอะไรมาบังก็ไม่รู้ ก็ยังใช้เทคนิคเดิม ก็คือเมื่อกราฟเนี่ยวิ่งไปชน บี บี ด้านบนหรือด้านล่างเนี่ย เราจะเปิดในการสวนเทรนของเขา แต่ว่าถ้าให้สวยเนี่ย แนะนำให้กราฟเนี่ยวิ่งทะลุขอบไปก่อน แล้วก็ค่อยกดออเดอร์ ถึง ถึงจะมีโอกาสที่จะปิดบวกได้ง่ายกว่า ที่ปิดต่ำกว่าหรือใต้แนว บี บี เพราะว่าเป็นการเทรดสวนเทรนอ่ะจะไม่ถือออเดอร์ยาว คือ บี บี เนี่ยเวลามันวิ่งเนี่ย มันจะวิ่งครอบตามเทรนของราคาตอนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีๆเนี่ย ราคาที่วิ่งเนี่ยติดชิด บี บี บนหรือ บี บี ล่างก็ตามเนี่ย มันจะวิ่งเป็นเทรนขึ้นไป เพราะฉะนั้นเวลาเรากดเทรดเนี่ย คือเป็นการเทรดสวนสวนเทรนของเขาอยู่ จึงไม่นิยมในการถือออเดอร์นานๆในการเทรดสวน อ่า ก็คือเราจะเน้นแบบเข้าออกแบบเร็วๆ อันนี้ก็จะทำช่วงก่อนนอนก็คือจะไม่ติดไม้ ถ้าไม้ไหนแพ้ก็ยอมไปเลย <coughs> กินถั่วเข้าไป ติดคอ อ่ะ ดูว่าก่อนนอนจะปิดกำไรได้ไหม หรือว่าจะติดลบ แต่ก็ไม่ ไม่เป็นไร เพราะว่าพอร์ตนี้เอาไว้เทรดเล่นๆ ก็คือเรา เราจะเติมแค่ร้อยเหรียญ มันไม่ ไม่เยอะไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปในการเทรด <coughs> โอ้ย โอ้ ยังยังกำไรอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ก็ยังกำไรอยู่ แต่ว่า ดูแล้วแบบ ไม่ไม่ค่อยย่อง่ายๆอ่ะ ดูมันวิ่งขึ้น แต่เดี๋ยว ไอตัวเทรดเทคนิค บี บี หรือเทคนิคต่างๆเนี่ยมันจะมีหลายหลายวิธีการเทรด เดี๋ยวจะทำ ออกมาให้ดูแบบหลายๆเทคนิค อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง ใช้บ่อยไหมก็ ใช้บ้างสำหรับ อยากจะเทรดแบบเร็วๆ แบบปิดกำไรน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ติดลบ ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย เนี่ยซอยไปทีละไม้ซอยไปเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงรัวไม้ก็มีแหละ เพราะว่าจังหวะ มันสวย ก็ก็ต้องรัว ช่วงนี้ ทองวิ่งขึ้นเนาะ วิ่งขยับ โอ้โห ช็อตนี้ <laughs> ต้องต้องต้องเพิ่มไม้ อืม ย่อยาก อือหือ เนี่ยทองเวลามันมันมันไปอย่างเงี้ย มันมันไปน่ากลัว อืม ยังยัง ยังไม่ค่อยเห็นกำไรเท่าไหร่ ไป ยังยังไล่เปิดไม้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องมาให้เราปิดได้บ้าง อื้อหือ โอ้โห ดุดันดุดัน อื้อหือ ทะลุไปเลยนะเนี่ย ทะลุทะลุไปแล้วยังไม่ยอมยอมย้อนกลับลงมาเลย ก็ยังยังยังไปได้นะ ยังยังยัง ไม่ติดลบเยอะมาก แต่ก็ถ้ามันกระชากไปเรื่อยๆนี่ก็สงสัยจะต้อง ต้องยอมอะ ต้องยอมนอนด้วยการติดลบ <laughs> จากตอนแรกกำไรอยู่แบบ สองสามเหรียญเนาะ ก็ได้ประมาณร้อยบาทอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ เริ่มลากเราละ เป็นอย่างนี้ตลอดทองเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันมันจะไม่ยอมให้เราง่ายๆ อ่ะ ย่อลงมา ก็ปิดไปก่อนเนาะ อันนี้ก็กำไรอยู่สี่เหรียญเนาะ อืม ดูสิไม้นี้จะปิดได้ไหม อ่ะ โอเค ก็ยังยังยังแบบ ซอยไม้ sell อยู่เนาะยังยังออกไม้ sell ได้อยู่เนาะ เพราะมันมันทะลุ บี บี เนี่ยสังเกตสุดท้ายมันก็จะย้อนเข้ามาแต่ว่าถ้าออเดอร์เราอะโดน อ่าไม่ยังติดลบอยู่แล้วโดน บี บี ครอบไปเนี่ย ครอบออเดอร์เราไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องยอม cut เนาะ ต้องยอม cut ก็คือยอมยอมขาดทุนไป อืม ไม้นี้ก็ปิดง่ายเพราะว่ามันทะลุช่วงนี้มันก็ อยู่บวกอยู่ห้าเหรียญ แต่ทรงนี้ไม่ค่อยดีนะทรงนี้ส่วนถ้าถ้า ไม่ถ้าเทรดตามแนวแนวรับแนวต้านนะ อาจจะยังไม่เข้า ยังไม่เข้าอาจจะต้องขยับไปดู time frame ใหญ่แต่อันนี้เราจะเทรด time frame ย่อยนะ เอ่อเป็น time frame สิบห้านาทีสิบห้านาที ซึ่งอยู่ในระดับ กลางๆเนาะ ไม่ไม่ได้เทรดเร็วถึงขนาดห้านาทีหรือหนึ่งนาทีอันนั้นมันก็เร็วเกินหาแบบ นัยยะไม่เจอ มีมีบวกนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่ได้ปิดเนาะ กลายมาเป็นโดนติดลบแล้วเนาะ เนี่ยโดนลากละ แม่ ไม่ไม่ได้ปิดไม้ตะกี้โดนโดนลากเลยขึ้นมาหน่อย ปิดได้บ่ ปุ๊บพับปุ๊บพับ อืม เริ่มเริ่ม เริ่มแรงเริ่มแรง โอเคบวกอยู่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญนี้จริงๆก็นอนได้นะเนี่ยร้อยกว่าบาท ก่อนนอน ดูก่อน <laughs> โอ้ยง่วงแล้วนะเนี่ยตอนนี้ ปุ๊บปับปุ๊บปับ ตั้งตั้ง ที พี ไว้ก่อน ตั้ง ที พี ไว้แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนใหญ่ปิดมือนะ เพราะว่ามันมันเทรดแบบสั้นๆไง ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ที พี โอ้โห ตัวนี้ดูอันตรายฮะ ดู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 ถ้าจะแย่เออหือสงสัยจะให้กูนอนติดลบเนี่ย อือหือ โอ้โห ลงมาอยู่ วูบวาบ วูบวาบนะ วูบวาบจัดเลย ตอนตอนนี้ วอลลุ่มเริ่มเริ่มหนักอ่ะ แล้วก็ดึกละตาก็เริ่มหนักแล้วเนี่ย ยังไม่ได้อาบน้ำด้วย โอ้โห ยั่วให้ซอยไม้เนาะ อื้อหือ โอ้ดูงอกงอกตัวนี้ดูน่ากลัวนะ เพราะยกยก โลขึ้นไปแบบคือยกยกอย่างเดียว อืม ไม่ไม่ กราฟไม่ย้อนเข้า บี บี เลย ถือถือว่าวอลลุ่มบายมาแรงนะ ถ้าเห็นตัว แมค ดี ก็ยังจริงๆ ถ้า แมค ดี มันก็จะบอกเทรนนะ ว่าตัดขึ้นมาแล้วก็เขียวอยู่ด้านบนก็คือเป็น เป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่า มันเป็น time frame เล็กไง มันก็จะ กลับ เทรนไว ต้องต้องมาดูเทรน time frame ใหญ่ควบคู่อีกที โอ้ โห แท่งแท่งนี้มา แรงอยู่นะ เริ่มเริ่มจะเอากำไรเราหมดละ <laughs> ที่ทำมาตะกี้เลย เริ่มเริ่มจะเอากำไรเราไปละ โอ้โห มา เหลือกำไร นิดเดียวแล้วเนี่ย มันลากจากข้างล่างมาเยอะ โอ้โห แท่งนี้ แท่งนี้ อืม ดูดิ เริ่ม เริ่ม เริ่มเสียงเริ่มอ่อยแล้ว เพราะว่ามันลากข้างล่างเนี่ย ไม้ข้างล่างนี่คือแบบ โดน บี บี มันครอบไปแล้วไง ไม้เนี้ย ไม้ล่างสุดนะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้าสองหกจุดสี่เนี่ย ก็คือแพ้ไปแล้ว แต่ว่ายัง ยังไม่ได้คัดไม้ออก ลองดูที่มันจะย้อนเข้ามาได้ไหม มา มา โอ้โห ไม่มาเว้ย เฮ้ย มาไหม อือหือ ลากแบบปื๊ดขึ้นไปเลยอะ ปื๊ดยาวขึ้นไปเลยอะ ข้างล่างตอนนี้ติดลบแบบเยอะละ สามเหรียญกว่าละข้างล่าง ไม้บนมีบวกนิดหน่อย อืม ดูข้างล่างดูดูล่อแร่นะ ไม้ล่าง แต่ไม้บนก็น่าจะพอปิดได้อยู่แหละ โอเค โอ้ก็ตอนนี้ยังสถานการณ์ยังไม่กำไรเนาะ ยังไม่กำไร ก็จะดูที่ว่าก่อนนอนมันจะให้เราบ้างไหม นี่เปิดหลอดเยอะ ไปไปกำไรมันกองอยู่ข้างล่างอ่ะ กองอยู่ไม้ล่าง กำไรโดนลากจากไม้ล่างขึ้นไปเนาะ ก็คือถ้ากราฟย้อนลงมาเนี่ย ตัวกำไรเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตัวไม้ล่างเนี่ยเราติดลบเยอะนะอันนี้เราเปิดออเดอร์ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะ กะว่าจะแก้ไม้ ก็คือให้ให้กราฟมันย้อนลงมาตรงกลางอ่ะ ก็จะปิด balance ได้ ตั้ง ที พี ไว้ ก็คือตั้ง ที พี ทั้งสอง ทั้งสองไม้กราฟย้อนมาตรงกลางก็จะปิด balance กัน แต่ไม่รู้มันจะมันจะเข้าแผนไหม แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันไม่ได้ยังไงก็ปิดมือไปก่อนอะไรเงี้ย ตอนนี้คือตัวข้างล่างเนี่ยมันลากกำไรเราเราหมดเลย อืม ดูซิก่อนนอนมันจะให้เรากำไรบ้างไหมมา ย่อลงมา ย่อลงมา มา ดื้อแพง ดื้อแพง อันนี้คือเทรดแบบใช้ทุนน้อยๆเนาะ เราเราจะไม่ปล่อยลาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตั้งใจว่าจะเทรดให้ให้จบก่อนนอนก็คือไม้ไหนติดลบก็ต้องคัดทิ้งไป แล้วก็พอร์ตก็จะรู้ว่าเราเราเหลือเท่าไหร่ เรามีกำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนเท่าไหร่ จะไม่ไม่ลากข้ามวัน เพราะมันพอร์ตมันเล็ก โอเค กราฟทุบลงมา ก็ปิดไปที่เจ็ดเหรียญเนาะ ปิดไปที่เจ็ดเหรียญ อืม ก็ดูดูกำไรนะ สองร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าโอเคนะ สองร้อยกว่าบาทก่อนนอน ก็โอเค ตามนั้น